อัปเดตล่าสุดหลังบอสณวัฒน์เดือดจัดสั่งพักงานหนูดีมาริมาชมพูทั้ง สาม คนเคลื่อนไหวแล้วนะคะ เคลื่อนไหวยัง แล้วคุณได้เรียนรู้ได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ WonderDA story สรุปพลังบวกให้ฟังฟังให้จบนะฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้รองมิสแกรนด์ทุกคนด้วย นี่คือทวิตเตอร์ต้นเรื่องค่ะที่ทั้ง สาม คนไม่ได้ใช้สติก่อนคิด retweet ไปด้วยอารมณ์ทำให้บอสณวัฒน์เดือดจัดตอนแรกก็อยากจะคุยส่วนตัว แต่ในเมื่อพูดสาธารณะบอสก็เลยไม่คุยส่วนตัวแล้วนะคะ ออกมาพูดตรงไปตรงมาเลยว่า ไม่เคยช่วยองค์กรไลฟ์ขายของ แล้วก็ยังมีงองแงในการทำงานบ้างไม่ค่อยมืออาชีพในเมื่อพยายามผลักดันสุดฤทธิ์แต่ว่าก็ไม่เป็นบอสเลยเชือดไก่ให้ลิงดูนำรองอันดับ ห้า อย่างคุณบิวตี้ขึ้นมาเป็นรองผู้จัดการการประกวดกองมิสแกรนด์หนูดีออกมาโพสต์ขอโทษบอสณวัฒน์และที่โพสต์ขอโทษของทีมอาริมาออกมาชี้แจงอยากขอโอกาสอีกครั้งชมพูเองก็ออกมาไลฟ์เผยว่าคลิปมีหลายคนสังเกตอาการอิงฟ้านะคะ ว่าเธอค่อนข้างเครียดมากกับเรื่องประเด็นน้องๆทั้งหลายของเธอพร้อมยังช่วยบอสณวัฒน์ในการกล่อมให้ใจเย็นลงเพราะตอนนี้ถึงขั้นจะไม่ส่งออกหนูดีและส่งบิวตี้ไปแทนเรื่องนี้ทำให้ดาได้เรียนรู้เลยนะคะว่าอิงฟ้าชาลอตเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยด้วยความเพียรพยายามและวินัยในตัวเขาเองทั้งนั้นเลยคำพูดก่อนพูดอะเราเป็นนายแต่หลังพูดไปแล้วคำพูดอะเป็นนายเรา อะไรที่ใช้อารมณ์ตัดสิน แต่ว่าอารมณ์นั้นอะมันไปทำลายความรู้สึกของใครบางคนก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าบอสณวัฒน์จะให้อภัยหรือไม่บอสก็ลั่นแล้วว่าความรู้สึกดีๆไม่มีเหลือ เรื่องนี้ดาเห็นด้วยกับบอสณวัฒน์มากนะคะ เพราะว่าบอสพยายามสอนพยายามเคลียร์หลังไมค์แล้ว แต่สุดท้ายอะค่ะ ทั้งสี่คนอะไม่ออกมาเคลียร์กับบอสเองทำให้บอสเสียหายเยอะ ดังนั้นทั้งสี่ท่านนี้ควรกลับมาจัดการตัวเองจัดการเสียงในหัว ว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยมันควรหรือไม่ควรยังไงทั้งสี่คนก็สำนึกผิดแล้วเป็นกำลังใจให้นะใครอยากทำความรู้จักรักตัวเองมากๆ ดามีคอร์ส Wonderful Space สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่หน้าโปรไฟล์ TikTok WonderDA Story ได้เลยค่ะ